ไปกินทานบ่ตุ้ย?
เออ ข้าวสารไปกินทานนำพ่อตา ข้าวถุงหนึ่ง
โดย
เงินนั่นสิได้แต่เจ้าสิใช้เงินเออ
100,000
เงิน 100,000
มีหยังนี่ช่างเตี้ยนี่?
อันนี้นะ
โดย
อันนี้อันดินนา
ดินไฮ่ดินนา
แม่น ปันให้เพิ่น.
โอ้ ปันให้เพิ่น โดย แต่ว่าปันให้เพิ่นมาอยู่พุ้นนะบัดนี้เนาะ
ดินเฮือน
อ๋อ ดินเฮือน ดินนา แล้วก็สังกะสีเนาะ อึ๊บ โอ้ย ฝนตกเนาะ เปียกบ่ยอด โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบาดนี้เนาะ โอ้ย มาตกบาดมื้อนี้เบิดมื้อบ่ได้ได้เนาะ
แม่น
ฮะ แต่ว่าฮอดยามเคลื่อนฝนตกนี่สิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้?
โอ้ย ว่านี่มันไปแข่งกันนี่เด้จ้ะ
แข่งบ่จำเป็นบ่?
จำเป็นแล้ว
ฝนตกก็ต้องไปเนาะ
ตกไปแล้ว
อ๋อ
ไปแน่ พอมีแฮง
จุ่มพวกเวียกมื้อนี้มันหลายได้มื้อนี้เนาะ
คือเห็นนั่นแหละบ่บุญ
โดย
แต่เฮาบ่แล่นบ่วิ่ง
ชิ้นส่วนอยู่นี่ไปจักชิ้นหนึ่งเนาะ
แต่ว่าจั่งใดเฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นไปจั่งซั่น
อ๋อ
เอาสิ่งที่เฮาสร้างไว้แล้ว
ตัวง่ายๆ สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะ เอา นี่เด้อพ่อตาเด้อ ทางบ่าวบุญ สาละวันมาส่งพ่อตาไปสู่สุคติ ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกโปรยปรายลงมาตั้งแต่เช้าๆ เลยพี่น้อง บรรยากาศครึ้มไปเบิดทั่วขอบฟ้า แนมหาแสงแดดกะบ่มีบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน FC ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวบุญ สาละวันตอนเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ เปิดภาพให้พี่น้องได้รับได้ชมบรรยากาศเนาะ โอ้ย ฝน ฟ้าฝนสนนทาลงมา เทลงมา กระหน่ำหวั่นไหว ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย มาตกช่วงเช้าๆ มืดพี่น้องเอ้ย ช่วงตี 2 ตี 3 เนาะ ครึ้มไปเบิดเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศอยู่หน้าเฮือนหน้าซานของบ่าวบุญ สาละวันพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์พี่น้องเอ้ย วันเสาร์เนาะ เป็นมื้อส่งสการ ของพ่อตาพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าทางพ่อเฒ่าสามเขย นั่นก็คือลุงเฮิม บ่าวเชียง แล้วก็บ่าวลี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สามกกสามเขย เป็นมื้อส่งสการให้ทางพ่อเฒ่า หรือว่าทางพ่อตา ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ แต่ว่าพี่น้องเอ้ย ฝนกระหน่ำหวั่นไหวแบบนี้ มันสิคืออยู่บ่พี่น้องเอ้ย จั่งใดเดบาดนี้เนาะ เอ้า คือสิหยุด คือสิเซาอยู่ดอกซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อสิฮอดโมงส่งสการเพิ่นกะประมาณ 12 โมงเนาะ 12 โมงได้พี่น้องเอ้ย ช่วงบ่ายๆ โมงก็เริ่มเคลื่อนแล้วเนาะ เริ่มเคลื่อนศพไปสู่จุดหมายที่ว่าจะส่งพ่อตาขึ้นทางสวรรค์ชั้นฟ้า ให้ทางพ่อตาไปสู่สุคติเนาะ ตามทางศาสนาพี่น้องเอ้ย เอา ตัดภาพมาทางนี้ ทั้งสองพ่อลูกพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเนาะ บ่มีมือนบกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องซ้ำพี่น้องเอ้ย คาอุ้มคนน้อย อึ๊บ แน่ ว่า สบายดีป้าลุงล่ะ สบายดีไหม สบายดี สวัสดีครับ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เนาะ จึงปึงอยู่ทั้งเฮือนมาบุญกันนี่เนาะ มันรั่วพี่น้องเอ้ย มันซึมเนาะ สิ บ่แล้วจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่บ่ได้เลยทางหน้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันต้องใส่กันสาดอีก ทางหม่องคอนโดคอนไดนี่ครับพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่กันสาดพอได้ เอา พี่น้อง บรรยากาศบ้านสวนเนาะ มื้อนี้ก็จะไปกินทานเนาะ หรือว่าไปส่งสการให้กับพ่อตาพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่งสการ เป็นมื้อที่ 3 ของงานศพของพ่อตา เอา จั่งใดก็ไปลุ้นไปชมไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบุญสิถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับได้ชมงานศพของพ่อตามื้อสุดท้าย จะมีคนหลวงหลายส่ำใดเนาะ ไปส่งทางพ่อตาเพิ่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปพี่น้อง บ๊ายบาย ลูกชายกับพี่น้องเอ้ย บ่ สิเมือได้บ่นี่ คันฮ่มก็บ่มีนะ แม่อินเพิ่นเมือนึ่งข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เมือนึ่งข้าว เมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่เช้าพุ้นแหละเนาะ เอาบุญกะถ้าน้องวินเนอร์เพิ่นตื่น ตื่นสวยนี่คนน้อยตื่นสวย บ่วิน ແນມຝົນ ເອົາລູກ ຄົນນ້ອຍຕື່ນສວຍ ວິນເອີຍ ວິນ ແນມຫຍັງລູກ ຮະ ຮະ ເອົາລູກ ແນມເບິ່ງຫຍັງ ນີ້ ໜ້າຜາກກະໄປຂູດເລັບ ເລັບຂູດເນາະ. ໂອ້ຍ ຊ່າງເລີຍ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວ ຊຸດໃຫຍ່ເລີຍບາດນີ້ ຂະນອງຮ້ອງໂອກໆມາເລີຍບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວິນເນີເມືອບໍ່ໄດ້ແລ້ວບາດນີ້ ບໍ່ມີຄັນຮົ່ມ ຄັນຮົ່ມບໍ່ໄດ້ເອົາມາຊ້ຳ ຢູ່ເຮືອນຕຸ້ຍພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ຢືນແບບນີ້ບໍ່ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຮືອນບ່າວບຸນເນາະ ຝົນມັນພະ ຕ້ອງເຮັດກັນສາດອີກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນເຮືອນຊື່ມານີ້ ແມ່ນທາງລົດບ່າວຊຽງອະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບຸນຊູມໃຫ້ເບິ່ງ ບ່ອນຊ່ອງວ່າງອະພີ່ນ້ອງເນາະ ແນມໄປກໍແມ່ນທາງງານເຮືອນພໍ່ຕາເນາະ ແນມໄປກໍເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ລົດບ່າວຊຽງ ນີ້ເຮືອນບ່າວຊຽງເນາະ ບ່ອນຫ້ອງເຂົ້າໄປນະພີ່ນ້ອງ ບ່ອນພຸ່ມໄມ້ ແມ່ນເຮືອນພໍ່ຕາເພິ່ນ ກໍບໍ່ໄດ້ໄກກັນພີ່ນ້ອງ ໃກ້ໆກັນເນາະ. ໄປຊະ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວຕັດພາບໄປທາງພຸ້ນແຫຼະ ງານເຮືອນດີ ຫຼືວ່າງານສົບຂອງພໍ່ຕາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໄປ ກັບອີກວັນພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍອະນຸຍາດອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ວານນີ້ເນາະ ທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄອມເມັນເຂົ້າມາຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ບ່າວບຸນ ນ້ຳຄືແຫ້ງໄວແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເນາະ ດຽວເບິ່ງທາງຫຼັງບ່າວບຸນນີ້ ແລ່ນລົງໄປທາງລຸ່ມນີ້ ບໍ່ມີນ້ຳເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳບໍ່ມີ ນ້ຳບົກໄວເນາະ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງບາງຄົນກະ ບາງທ່ານກະວ່າ ໂອ້ຍ ຢ່າຄືຝັນໄປນີ້ເນາະ ມື້ວານນີ້ນ້ຳເຕັມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ເຕັມຕ້ອນເຕັມລີ ປາບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປມື້ວານນີ້ພາອ້າຍໆເພິ່ນລົງໄປ ໄປເບິ່ງຕົວຈິງນຳກັນ. ໂອ້ຍ ນ້ຳບົກໄວຂະໜາດ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນວ່າເນາະ. ບົກໄວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງນາບ່າວບຸນນີ້ມັນເປັນທາງຜ່ານນ້ຳເນາະ. ນ້ຳໄຫຼຜ່ານຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາມນ້ຳຫຼາຍລົງໄຫຼມາເທິງໆພຸ້ນເນາະ ເພາະວ່ານາບຸນເປັນລຸ່ມກວ່າໝູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍເລີຍໄຫຼເປັນທາງນ້ຳ ເປັນທາງຜ່ານເລີຍ ກໍເລີຍເຫັນບົກໄວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນອກຈາກຝົນຕົກເບິດມື້ເບິດຄືນ ແລ້ວກະນ້ຳກໍໄຫຼຜ່ານມາ ກະເຮັດໃຫ້ນ້ຳມີທາງຜ່ານນ້ຳຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍເລີຍເຫັນບົກໄວແດ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຝັນໄປນີ້ເນາະ. <laughs> ໂດຍ ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ່າຍບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຕັດພາບມາທາງນີ້ ເຮັດເອງເລີຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງນິວ. ອໍ ໂອ້ ເຮັດຫຍັງລູກ?
ເຊັດກ່ອນ ໄມ້ກະດ້ານມັນລູກນະ. ອັນລ້າງນ້ຳກ່ອນ ໃຫ້ມັນຈັ່ງບໍ່ຕິດ.
ບ່າວວິນ ນ້ອງນິວເພິ່ນຊິຊ່ອຍເຂົ້າ.
ລ້າງມືເລີຍ.
ອຸ່ນແທ້ນີ້. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍເບິ່ງເອື້ອຍຊ່ວຍເຂົ້າຢູ່ ບ່າວວິນ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆນຳນ້ອງນິວ. ເຮັດຫຍັງນ້ອງນິວ?
ຊ່ວຍເຂົ້າ.
ຮະ?
ຊ່ວຍເຂົ້າ.
ຊ່ວຍເຂົ້າ. ອໍ ເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ທາງນ້ອງກໍຄໍຕົກ
ເປັນຄົນບໍ່ວິນ.
ຕື່ນແລ້ວກໍໄດ້ ຕື່ນຕົວເອງ.
ຊ່ວຍເຂົ້າແຕ່ເຊົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງນິວ. ນີ້ ບໍ່ຮ້ອນບໍ່ລູກ? ຊ່ວຍເຂົ້າເອງກໍເປັນ ບາດນີ້ໃຫຍ່ລະເດ້ຊະເນາະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ລູກຫຼ້າ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ມື້ນີ້ວັນຫຍັງ?
ມື້ນີ້ວັນເສົາ.
ບໍ່ໄປໂຮງຮຽນບໍ່?
ບໍ່.
ໂອເຄ ຊ່ວຍໆ ໃສ່ກະຕິບເຂົ້າເດີ ສອງຕິບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຕົກລິນຊ້ຳ ໂອ້ຍ ປຽກເປື້ອເບິດຫົນທາງ.
ລຸກຂຶ້ນມາໜຶ້ງເຂົ້າຕັ້ງແຕ່ເດິກພຸ້ນ.
ຈ້າ ທາງນີ້ກໍໄດ້.
ຝົນຕົກ ນິວບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນລົງມາ. ຢ້ານນ້ຳຝົນ.
ເພິ່ນຢູ່ຖຽງຢູ່ເຮືອນແຫຼະເນາະ. ເຮົາເປັນລູກເປັນຫຼານກໍດູແລເພິ່ນລູກເດີ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າຮ້ອນໆມາໃຫ້ວິນກິນແດ່ ບາຍກໍບໍ່ລູກບໍ່? ເຂົ້າຮ້ອນໆບາຍກໍ ປີ້ງປາດຸກເດີ ປີ້ງປາດຸກໃຫ້ນ້ອງວິນເດີ ປີ້ງປາດຸກໃຫ້ນ້ອງວິນກິນກັບເຂົ້າ.
ພໍແລ້ວລູກ ໃສ່ເຂົ້າລູກ
ໃສ່ເຂົ້າແລ້ວລູກ. ຢາກໄດ໋ນີ້ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງ ຢາກນຳແຫຼະ ຊັ້ນບືນບໍ່ລູກ ຢາກບໍ່ລູກບໍ່? ເອີ
ໂດຍ ເອົາເກືອມາໃຫ້ນ້ອງແດ່ລູກຫຼ້າ. ບາຍກໍຖ້າ.
ບາຍກໍຖ້າ. ຮຶບ ໄປ ປັ້ນໃຫຍ່ບໍ່? ສາວແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶບ ອຶບ ຈີ່ເຂົ້າຈີ່ເນາະ ຈີ່ເຂົ້າຈີ່ທີ່ແຊບຈັກ ຈີ່ມັນຮ້ອນ ມັນຮ້ອນເດ້ເຮີ້ຍ. ໂອເຄ ແລ້ວແລ້ວ ເກັ່ງ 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 ຕົບມືໃຫ້ຕົວເອງແດ່.
<laughs> โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ สิไปงานกินทานพ่อตาก่อน สวยจักหน่อย กินข้าวเช้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปส่งสการเหมือนจะจั่งใดเนาะ ฝนตกรินซ้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปฮับไปชมนำกันเนาะ
ไปก่อนให้
มา ตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่ตุ้ยเพิ่นแต่งข้าวสารบ่ ไปกินทานบ่ตุ้ย
เออ ข้าวสารไปกินทานนำพ่อตา ข้าวถุงหนึ่ง
โดย
เงินนั่น สิได้แต่เจ้าสิใช้เงินเออ
100,000
เงิน 100,000
โดย
ไปกินทานนำพ่อตาให้ลาวขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า โดย เฮาก็หายพยาธิโรคา เฮาก็ดีไปบอก โดย ลาว
โดย
นั่นน่ะ นี่ได้มื้อไผมื้อมัน ฮอดยานไผยานมัน
โดย
ของบ่าวบุญสาละวันเพิ่น นี่น่ะ ข้าวสาร
โดย
ถุงหนึ่ง
โดย
เงิน 100,000 เด้อ อ้าว
โดย
ไปทานนำลาว
โดย ฝนตกซ้ำเนาะ ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ฝนตกซ้ำ
เอ้ยเนาะ ไปเบิ่งนำหมู่นำพวกพุ้นแหละ อยู่เฮือนดีพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เพิ่นหมู่ไปหาไม้หาตอกไปนำหมู่
โดย โดย โดย
เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ เมี้ยนมัดนำหมู่ จัดแจงย่อข้าวย่อน้ำเด้อ
โดย
ย่อข้าวย่อน้ำนำเพิ่น
เอา เดี๋ยวลูกไปก่อนเด้อเด้อ อยู่ดีมีแฮง สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ ตกลงมาบ่หยุดบ่หย่อนอีกแล้ว ถิ่มระยะห่างบ่เกิน 10 นาทีเนาะ พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว ฟ้าฝนสะนอนทา โอ้ย จั่งใดเนาะ บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ก็เป็นภาพบรรยากาศฝนตกริน อาจจะเบิดมื้อบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ขออย่าให้เบิดมื้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้เป็นช่วงเที่ยงให้หยุดซะเนาะ เพราะว่าช่วงเที่ยงๆ นี่ก็จะได้เคลื่อนทางศพเนาะ ของพ่อตาเนาะ ไปสู่ป่าช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอันที่บาดนี้ถ้าว่าฝนตกมื้อนี้สิเอาไปได้บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวรอติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา กราบทักทายสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทางบุญสาละวันกะเนาะ มาฮอดหน้าเฮือนหน้าซานเนาะ หรือว่าทางเฮือนของพ่อตาเนาะ บุญก็ได้พวกธูปเนาะ <laughs> แล้วก็เงิน พร้อมมากินทานเนาะ พวกข้าวสารเนาะพี่น้องเอ้ย เป็น ที่ว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย เป็นฮีตคองประเพณีบ่ หรือว่าเอิ้นว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญกะมีข้าวสารเนาะ แล้วแต่ข้าวสารเท่าใดก็ได้เนาะ 1 โล 2 โล อิงตามเนาะ แล้วก็มีเงินเนาะ เงินนี่ก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าบุญกินทานเพิ่น 100,000 กีบเนาะ แล้วก็ธูปพร้อมเนาะ มาส่งพ่อตานำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ พักซุ่มเย็นน่ะดิพี่น้องเอ้ย มาส่งก็ได้ ฝนตก ໄປຊະພີ່ນ້ອງ ດຽວບຸນຊິເຂົ້າໄປກິນທານ ແລ້ວກະໄປຮັບຊົມບັນຍາກາດຂ້າງໃນນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ຕອນນີ້ບັນຍາກາດຂ້າງນອກນີ້ຕົກພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ປຽກເປຍເບິດ ພະລາດເຕີ ພະລາດເຕີນ ກວ່າຈະມາຮອດ ບໍ່ບຸນກະໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງໄປ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶບ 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 ອຶບ.
ໂອ້ຍ ຝົນຕົກເນາະ
ປຽກຮອດຍອດ. ໂອ້ຍ ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ມາຕົກບາດມື້ນີ້ໝົດມື້ບໍ່ໄດ້ໄດ໋ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຮະ ເພາະວ່າຮອດຍາມເຂື່ອນຝົນຕົກນີ້ຊິເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້?
ໂອ້ຍ ຈັ່ງວ່າເດ້ ຍັງໄປແຂ່ງກັນຢູ່ເດ້ຈ້ະ.
ແຂ່ງບໍ່ຈຳເປັນບໍ່?
ຈຳເປັນແລ້ວ.
ຝົນຕົກກໍຕ້ອງໄປເນາະ.
ຕົກກໍໄປແລ້ວ ແຂ່ງແລ້ວ ຍາມມັນໄດ້ເດ້ຈ້ະ.
ຊິປ່ຽນມື້ປ່ຽນວັນກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຮອດມື້ຍາມ
ຝົນຕົກແຮງແລ້ວກໍໄປ
ແຂ່ງເລີຍ.
ອໍ
ແຂ່ງເລີຍ ເລີຍຕຽມໄປຫາຟືນຫາຫຍັງເລີຍ ດຽວນີ້ມັນເປັນລຳ
ຟືນມັນກໍປຽກໝົດແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນຊິໄໝ້ຫຍັງ ມັນຊິຕິດຢູ່ບໍ່ຟືນກໍເນາະ.
ວ່າຫຍັງວ່າ.
ໂອ້ ກໍລຳບາກຢູ່ເນາະ.
ຫາແຖວນີ້ແຫຼະ ແຖວໃຕ້ນະ ມັນໄປໃສບໍ່ໄດ້.
ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ທາງທີມງານເນາະ ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ຕຽມໄປຫາຟືນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຊ່າງເຕ້ຍ ຊິໂບຊິເບຫຍັງນີ້?
ອໍ ຫາເຮືອນໃຫ້ເພິ່ນ.
ຮະ?
ຫາສັງກະສີ.
ຫາສັງກະສີ.
ປັນເຮືອນ ປັນເຮືອນປັນຊານໃຫ້ເພິ່ນ.
ໄປຂ້າງເຮືອນ.
ປັນເຮືອນ ປັນເຮືອນ
ປັນເຮືອນ
ປັນເຮືອນ ປັນເຮືອນປັນຊານ.
ປັນເຮືອນ ອໍ ປັນເຮືອນເນາະ.
ເຮົາຕ້ອງປັນໃຫ້ເພິ່ນ.
ຕ້ອງປັນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ແບ່ງໃຫ້ເພິ່ນໄປຢູ່ພຸ້ນເນາະ. ເອົາຕົວດີແລ້ວ ໄປຈະເອົາຕົວເກົ່າເນາະ.
ເນາະ ເອົາຕົວໃໝ່ແລ້ວ.
ຊື້ຕົວໃໝ່ເອົາແລ້ວ ເຮັດເຮືອນ ເຮັດສ້າງເຮືອນຊານໃໝ່ໆ ເອົາສັງກະສີຕົວໃໝ່ເລີຍ.
ເຕ້ຍ ມ້າງສົດນີ້ກໍໄດ້ ເສຍ
ບໍ່ ມັນມີຢູ່ ຕົວເທິງມີຢູ່ສອງອັນ ແລ້ວກໍເຮົາເອົາມາ ແລ້ວກໍຄັນມັນໄຟບໍ່ໄໝ້ ເຮົາກໍເຮັດຮົ້ວໄດ້ ເຮົາກໍປະຕູດ້ວຍເນາະ.
ເອົ້າ ຕ້ອງມ້າງເອົາໃນເຮືອນເພິ່ນນີ້ບໍ່? ຕ້ອງມ້າງເອົາຢູ່ນີ້ບໍ່? ຕ້ອງມ້າງເອົາຢູ່ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຕ້ອງເອົາໃນເຮືອນ.
ຊື້ໃໝ່ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເອົ້າ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນໃນເຮືອນເນາະ.
ແຕ່ວ່າປັນເອົາໂຕນີ້ ຊິ້ນສ່ວນຢູ່ນີ້ໄປຈັກຊິ້ນໜຶ່ງເນາະ.
ແຕ່ວ່າຈັ່ງໃດເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນໄປຈັ່ງຊັ້ນ.
ອໍ
ເອົາສິ່ງທີ່ເຮົາສ້າງໄວ້ແລ້ວ.
ຕົວງ່າຍໆ ສິ່ງທີ່ເພິ່ນເຮັດມາເນາະ ສ້າງມາ ເອົາຄືສັງກະສີ ເປັນນ້ຳພັກນ້ຳແຮງຂອງເພິ່ນຫັ້ນນະເນາະ ປັນມາຢູ່ພຸ້ນ. ອໍ ແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວບຸນກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ ເມື່ອກີ້ຫາຊ່າງເຕ້ຍຫາເບິ່ງສັງກະສີຢູ່ເຮືອນເນາະ ຄືບໍ່ຊື້ໃໝ່ວະ. ເອົາແບບນີ້ເນາະ. ໂດຍໆ ເອົາຫາຕົວດີແຫຼະ ສາຕົວມັນບໍ່ເຂົ້າໝ້ຽງຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ ຂ້ອຍເຫັນແລ້ວ.
ຍາວບໍ່?
ຂ້ອຍເຫັນແລ້ວ.
ເຫັນແລ້ວບໍ່? ຍ່າງເບິ່ງເດີ.
ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປກິນທານນຳເພິ່ນກ່ອນເນາະ ເພິ່ນກໍ ປ້າ ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີ່ແຂກຄົນຈະຫຼາຍກວ່າທຸກມື້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພາະວ່າທາງມື້ສົ່ງສະການ ຫຼືວ່າສົ່ງທາງພໍ່ຕາໄປສູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ໄປສູ່ສຸຄະຕິເນາະ. ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານກະພາກັນມາຫຼາຍກວ່າປົກກະຕິພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງເຄີຍກາງເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ທາງບ່າວບຸນພີ່ນ້ອງ.
ທາງແຫຼມລົງ ແຫຼມລົງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຫຼມບໍ່ແຫຼມກໍຊິລົ້ມແຫຼະ. ຄືນນີ້ຂ້ອຍບໍ່ນອນແດ່ຈັກໜ້ອຍ.
ນອນຢູ່ຄືນນີ້ກະ?
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ວ່າ ມື້ຄືນນີ້ບໍ່ໄຫວແຮງ.
ອໍ
ໄປແດ່ ພໍມີແຮງ.
ຈຸມພວກວຽກມື້ນີ້ມັນຫຼາຍເດ້ມື້ນີ້ເນາະ.
ອໍ ຄືເຫັນນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ບຸນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວເຮົາບໍ່ແລ່ນບໍ່ວິ່ງ ມັນກະວຽກງານເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນບໍ່ໄດ້ ມັນເຕັມທີ່.
ແມ່ນແຫຼະ ມື້ນີ້ແຂກຄົນນີ້ຊິຫຼາຍແດ່ເນາະ ຄືເພິ່ນນີ້ຊິມາກິນທານ ຄືຄູບຸນນີ້ພີ່ນ້ອງຊິມາກິນທານເນາະ ແລ້ວກະຊິມາສົ່ງ.
ເປັນມື້ສຸດທ້າຍ ແຕ່ວ່າບວກກັບ
ເນາະ ບັນຍາກາດເນາະ.
ໂອ້ຍ
ຂ້ອຍຕື່ນເຊົ້າມາແລ້ວ ໂອ້ ຄືເປັນແບບນີ້ເດ້ວະ.
ທາງເຂົ້າມານ້ຳນີ້ເດ້
ເນາະ.
ໄປລຸຍນ້ຳມາກິນນະ
ທາງອອກເຮືອນນະ.
ແມ່ນ ນ້ຳຫຼາຍ.
ໂດຍ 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 ຊ່ວງປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ທ່ຽງໆແລ້ວເນາະ.
ຊ່ວງປະມານ ແຕ່ເພິ່ນຊິມາໄວຢູ່ປະມານ 10 ໂມງນີ້ຈັກ ເພາະວ່າຕ້ອງໜ້າຈະບວດຊີບວດພະຢູ່ນີ້ເລີຍ.
ຢູ່ນີ້ເລີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖາມທາງທີມງານເພິ່ນວ່າ ຖ້າວ່າຝົນຕົກໃນນີ້ກໍເອົາໄປໄດ້ບໍ່? ເອົາໄປ ເພິ່ນວ່າ ຈຳເປັນຕ້ອງເອົາໄປ.
ໄປແລ້ວຮອດມື້ແລ້ວຈຳເປັນແລ້ວ
ເນາະ. ປ່ຽນມື້ປ່ຽນວັນກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ຄືເຮົາເຫັນໃນຄລິບນີ້ຫຍັງ ເພິ່ນກໍຖ່າຍພາບຝົນຕົກມາຫໍ່ ຈຳເປັນແລ້ວ.
ຊິວ່າຈັ່ງໃດກໍວ່າກັນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ແມ່ນ ໄໝ້ບໍ່ໄໝ້ກໍຈັ່ງວ່າກັນເນາະ.
ແມ່ນ ໄໝ້ເຮົາກໍຄຸມຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ຄຸມເອົາຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊິປຽກຊິເປື້ອນກໍຢ່າພີ່ນ້ອງ ຂໍແຄ່ບໍ່ໃຫ້ມັນ ເໝືອນຝົນຕົກກໍພໍເນາະ ຍາມເຄື່ອນເນາະ.
ນີ້ແຫຼະ ຂໍເວລາເຄື່ອນນະ ເຄື່ອນ ແຕ່ວ່າຝົນຕົກນີ້ ເວລາເຮົາຍ່າງໄປທີແລ້ວມັນຄົນຫຼາຍເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຢາກຊ້ານີ້ມັນເນາະ ມັນປຽກ.
ໂດຍ. ເອົາຊະ ໂອເຄ ດຽວຂ້ອຍໄປກິນທານກ່ອນນະຊະເດີ.
ໄປພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຢູ່ໃນ.
ໂດຍ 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 ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປຊະພີ່ນ້ອງ ໄປກິນທານມື້ສຸດທ້າຍຂອງພໍ່ຕາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເລີຍທາງປະຕູເພິ່ນ ພັກຊຸ່ມໆເຢັນດີເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ຕູ້ເນາະ.
ຊຸ່ມເຢັນດີ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສະບາຍດີເດີຕູ້ເດີ. ເນາະ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ສຸດທ້າຍແລ້ວເນາະ ຂອງຄົບງານສົບຂອງພໍ່ຕາເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຊິໄດ້ໄປສົ່ງເພິ່ນໄປສູ່ສຸຄະຕິ ໄປສູ່ ຂຶ້ນຢູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ມື້ສຸດທ້າຍ.
ໂດຍ.
ກະແຮງຊ້ຳຈັກຈັ່ງໃດ.
ໂດຍ.
ແນວໄຄ.
ຕື່ນເຊົ້າມາວ່າ ອ້າວ ຄືຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນ ຝົນຕົກດິນແທ້ເນາະ ວ່າຊັ້ນ ຄິດເໝາະເໝາະຢູ່ໃສ່ງານ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ເພິ່ງແນ່ເນາະ.
<laughs> ໂດຍ ເອົາຊະເນາະ ທາງວຸ້ນມາກິນທານນຳເນາະ ສົ່ງເພິ່ນສູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າທາງພໍ່ຕາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປສູ່ສຸຄະຕິເດີພໍ່ຕາເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ສາທຸ. <laughs> ເອົາ ສູ້ໆເດີແມ່ຕູ້ເດີ. <laughs> ໂດຍ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ບຸນຂໍໄປຈູດທູບທາງພໍ່ຕາເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ນີ້ເດີພໍ່ຕາເດີ ທາງບ່າວບຸນສາລະວັນມາສົ່ງພໍ່ຕາໄປສູ່ສຸຄະຕິ ມາສົ່ງພໍ່ຕາໄປຢູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ໃຫ້ພໍ່ຕາໄປເກີດຢູ່ເທິງສຸກເດີ. ມື້ນີ້ທາງລູກ ຫຼືວ່າທາງບ່າວບຸນສາລະວັນມາກິນທານນຳ 100,000 ກີບເນາະ ແລ້ວກໍເຂົ້າສານ ແລ້ວກໍທູບ ໃຫ້ພໍ່ຕາໄປເກີດດີເທິງສຸກເດີ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງຫຍັງເດີພໍ່ຕາເດີ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ໂອ້ ນີ້ສັງກະສີໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂອງຊ່າງເຕ້ຍຫາມາແລ້ວ ປັນເຮືອນວ່າຊັ້ນເນາະ ໃຊ້ຄຳວ່າປັນເຮືອນປັນຊານໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍເປັນພາບບັນຍາກາດເນາະ ຜູ້ຄົນເພິ່ນມາສົ່ງສະການ ຫຼືວ່າຕຽມໄປປ່າຊ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕຽມໄປຫາຟືນຫັ້ນລະເນາະ ຕຽມໄປຫາຟືນຫາຫຼົວ ເພື່ອເຮັດທຳພິທີທາງສາສະໜາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ແລ້ວລະ ຮຽບຮ້ອຍລະ ບໍ່ໄດ້ລະ <laughs> ຈຸດແລ້ວ ຈຸດແລ້ວ ຮຽບຮ້ອຍລະ.
ມີສິ່ງແປກປະຫຼາດຢູ່ນະ.
ຮະ?
ເຫັນຢູ່ບໍ່?
ເອີຍ
ຢູ່ເທິງໝົດແລ້ວ.
ຫຍັງນະ ບໍ່ຊຽງ?
ສອງຄູ່.
ຮະ?
ແມງກະເບື້ອ.
ໂອ້
ມາຈັກຕັ້ງແຕ່ມື້ ສອງມື້ເລີຍ ສາມມື້.
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ສັງເກດ ຍັງຢູ່ຢູ່ເດ້.
ຍັງຢູ່ຢູ່ບໍ່?
ຢູ່ຢູ່.
ໃສ ເອົາໄປເບິ່ງ ເບິ່ງຫາບໍ່ຊຽງ. ຕາຍ ຊ່າງເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຊິເສຍເງິນອີກແທ້ນີ້.
ເສຍແລ້ວ ຂ້ອຍເສຍແລ້ວ.
ເສຍແລ້ວບໍ່?
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດ້.
ອໍ ໂອ້
ແລ້ວກໍມາເພີ່ມອີກຕົວໜຶ່ງ ຕະກີ້ນີ້ມີ
ໂອ້ ຈັບນີ້ຕະຫຼອດເນາະ.
ເພາະວ່າມີດອກໄມ້ສົດເດ້.
ອໍ ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ເຮົາຈະໄປຄິດແປກໄດ໋.
<laughs> ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ເຮົາຕ້ອງເບິ່ງຕົວນີ້ແລ້ວ.
ເພິ່ນມາດົມເກສອນເນາະ.
ດົມເກສອນ ດອກໄມ້ສົດ.
ແມ່ນໆ ເປັນດອກໄມ້ສົດ.
ກິນດອກໄມ້ສົດ ແລ້ວກໍ ແມ່ນ ບວກກັບ ຢູ່ແຖວນີ້ມັນກໍມີປ່າມີຫຍັງແດ່ລະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ບາງຄົນກໍຕີໄປເປັນເລກເປັນຫວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ວຸ້ນກໍຄິດຊວດແລ້ວເມື່ອກີ້.
ເອົາແລ້ວທີ່ກະເປົາແຫ້ງແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ໜັກເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາສົ່ງພໍ່ຕານຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລໍຮັບລໍຊົມນຳກັນ. ດຽວທາງເຮົາຊິຖ່າຍພາບບັນຍາກາດເປັນບາງຊ່ວງບາງຕອນເນາະ ເປັນບາງເວລາໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພໍ່ພີ່ນ້ອງເດີ ມາສົ່ງພໍ່ຕາຄັ້ງສຸດທ້າຍ ມື້ສຸດທ້າຍນຳກັນເນາະ ຢູ່ທີ່ພຸ້ນແຫຼະ ປ່າຊ້າເນາະ. ແຕ່ວ່າສະຖານທີ່ທາງໄປນີ້ກະຊິຄິດສະພາບໄວ້ໂລດພີ່ນ້ອງ.
ຄິດສະພາບໄວ້ເລີຍ. ແມ່ນ ຮ້ອຍທັງຮ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ ເປື້ອນເປິ ເປັນຈັ່ງໃດກະຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ໄປຊະ ພໍສຽງເນາະ ຄລິບນີ້ກະຈົບຄລິບກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ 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 ໂດຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍຈະໄດ້ຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບກ່ອນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນຊ່ວງເວລາ 9 ໂມງເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ເນາະ 9 ໂມງເຊົ້າຂອງວັນເສົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ວັນທີ 14 ເນາະ ສົ່ງສະການຂອງພໍ່ຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກະເຫຼືອໄວ້ແຕ່ຄວາມຊົງຈຳ ແລ້ວກະຜົນງານທີ່ເພິ່ນສ້າງມາ ກໍຄືເປັນຊ່າງເຮັດເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຫຼັງ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຈົດໄດ້ຈຳນຳກັນເນາະ. ໄປຊະ ສຳລັບຄລິບນີ້ລາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດທຸກທ່ານ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັນຕະຫຼອດມາເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.